เอสเพลย์ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก 2 นะครับ เกมที่ 28 ของฤดูกาลครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะลุ้นโควต้าเลื่อนชั้นนะครับ วันนี้มาชมเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับลำปาง FC ครับ เจ้าถิ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ครับวันนี้รับหน้าที่บรรยายโดยผมชัชวาล กมลไมตรีจิตและคุณธีรัตน์โพพานิชครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าลำปาง FC นี่อันดับ 5 นะครับ ส่วนลำพูนวอริเออร์อันดับ 3 ครับมาดูรายวุฒิวัฒน์
รายชื่อกันก่อน
Kittiphong Buathong อาลีซิโซโก้แล้วครับเริ่มคิกออฟกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
เอาครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่นครับทีมเยือนลำพูนวอริเออร์ชุดสีขาวเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน แล้ววางเข้าไปในเขตโทษแต่โดนตัดหน้าไว้ออกขวาไปครับ กิติพงศ์ มีลื่นนิดนึงแต่ว่ายังดึงบอลย้อนกลับมาได้ครับกิติพงศ์
มีใครอยู่กันเลยครับ
ถือว่าเป็นสัญญาณที่แฟนบอลจะได้ชมความสนุกเข้มข้นกันตลอดทั้งเกมแน่นอนครับผ่านมา5นาทีมีโอกาสกันทั้งคู่ เปิดเข้าไปในเขตโทษครับลำพูนแต่โดนหม่งทิ้งออกมา ออกไปให้วิทวิน หมองลวินยังเอาตัวรอดมาได้ครับ คืนหลังกลับมาที่กิติพงศ์ครับ กิติพงศ์โดนไล่แล้วต้องคืนหลังกลับมาก่อน มาอาลีแล้วหักเข้ากลางลูกนี้ปาดมาหน้าประตูแล้วโอ้โหยิงโดนไม่เต็มครับวีรยุทธ์
โอ้โห ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยลูกนี้วีรยุทธ์โอ้โห โอ้โหนี่แซมมวนนี่โวยเพื่อนเลยครับนี่ครับจากจังหวะที่ เปิดเข้ามาแล้ว จักรวุฒิยิงพลาดแล้วบอลไปเข้าเท้าวีรยุทธ์เนี่ยครับ โอ้โหมีตัวมาช่วยบล็อกครับ เนี่ยครับจังหวะเข้ามาบล็อกครับของ
บอลมันโหนโมงครับ แล้วยุกิบัมบาโดนอัดร่วงไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อแต่ว่าจังหวะนี้ไปไม่ได้แล้วครับลำปางได้ฟาวล์ เป็นวีรยุทธ์นะครับที่โดนตัดเกมตรงกลางครับ กิติพงศ์วางเข้ามาแต่ก็ยังติดวุฒิชัยครับเป็นมาวีรยุทธ์โดนวางแล้วโดนกิติพงศ์แยกไปดื้อๆเลยครับได้ฟาวล์ด้วยแต่หน้าลำปางได้เปรียบ แล้วปั่นโค้งลูกนี้ยังติดบล็อก เป็นกิติพงศ์อีกแล้วครับที่ล้มตัวขวางไว้กันตพลสไตล์ของสมวนนะครับสไตล์แบบนี้ครับมาดขุนขวนของเขา
อ้าว แม่จังหวะนี้ครับวีรยุทธ์กับกิติพงศ์ มาจากข้างหลังเลยครับวีรยุทธ์ อาวินครับได้บอลจังหวะแรกให้แม่
จริงๆ
โอ้โหเป็น
ไม่ได้นะครับแต่ว่ายัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เปิดมาลูกนี้ผ่านหน้าประตูอยู่เปิดมาเลยมาถึงเสาไกลต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ Kittiphong แต่บอลยังไม่ไปไหนลำปางเหมือนกันแล้วแย่งกลับไปได้ชาวินโดนเบียดร่วงลงไปผู้ตัดสินปล่อยครับ แล้วชิงกลับมาได้เหมือนกันแต่ว่ายังมีตัวซ้อนลำพูนออกบอลมาทางขวาให้อนันต์ตกกลับมาแล้วครับ แต่อ้อม
โอ้โห
ผ่านมาอันนี้ส่งแล้วโชว์มาลูกนี้
โอ้โห
ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับ